พ่อ นิว นิวมันเดินมา ไอ้เบน ไอ้เบนมันเดินมาเลยได้เลยนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาพบกับพี่เบนซ์เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าสนูนะครับผมเป็นสนูว่าว2ห้องหรือว่าว่าวแม่ลูกนะครับ ขนาด160 เซนนะครับสนูว่าวตัวนี้160 เซนนะครับผม ขนาดคันนะครับ เป็นใบพลาสติกนะครับ หรือว่าที่ใช้สานตะกร้านะครับเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับพี่เบนซ์จำไม่ได้นะครับ ส่วนหัวสนูว่าวนะครับพี่เบนซ์ก็ใช้เหมือนเดิมนะครับผม เป็นเทปพันสายไฟนะครับ สีดำนะครับ ส่วนสายนะครับพี่เบนซ์ก็ใช้ เชือกไนล่อนนะครับ ขนาดเบอร์ 9นะครับผม อันนี้ก็เส้นเดียวนะครับผม ประมาณนี้ครับผมส่วน เชือกนะครับ เชือกตัวนี้พี่เบนซ์ก็ใช้ทั้งหมด2เส้นแล้วก็พับครึ่งมันก็จะมีทั้งหมด4เส้นนะครับผม ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว พี่เบนซ์จะบอกรายละเอียดก่อนนะครับ อันนี้ก็บ่งบอกนะว่าเป็นของว่าว2ห้องนะครับผม อย่างคลิปก่อนที่พี่เบนซ์เคยลงนะครับผมก็ เป็นข้อเสียที่เราซื้อสาย อะไรล่ะสายพลาสติกนะครับเส้นพลาสติกนะครับข้อเสียซื้อมาแล้วทำไม่ได้ผลหรือว่ามันไม่มีเสียงนะครับหรือว่าไม่เพราะนะครับ วิธีแก้พี่เบนซ์ก็บอกไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่เบนซ์จะมาบอกคลิปนี้อีกรอบนึงนะครับ ก็ใช้ ไฟแช็กนะครับผม ใช้ไฟแช็กในการแก้นะครับผมแก้ไขตรงนี้นะครับสาเหตุที่มันไม่ดังนะครับก็คือ จุดไฟแล้วก็ลนตามเส้นไปเลยนะครับ2ด้านนะครับแต่ว่าอย่าแช่นานนะครับก็คือลนผ่านพอนะครับ แล้วมันก็จะแข็งขึ้นนะครับเสียงมันก็จะเพราะขึ้นนะครับส่วนเสียงนะครับมันจะได้กี่เสียงนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะครับ ก็คือ มาจากหัวด้วยนะครับมาจากคันสนูว่าวด้วยนะครับก็คือหลักๆเลยมาจากคันสนูว่าวนะครับมันต้องให้เหมาะกับสายนะครับผมสายแนะนำว่าให้เท่ากันกับคันสนูว่าวนะครับผมให้ขนาดเท่ากันอันนี้ก็เป็นขนาด12มิลนะครับที่พี่เบนซ์ซื้อมาเนาะแต่ว่าไม่ได้วัดนะครับประมาณ12หรือ13มิลนี่แหละประมาณนี้นะครับผม คันสนูว่าวก็ พอดีนะครับพอดีหรือว่าปานกลางนะครับไม่แข็งจนเกินไปไม่อ่อนจนเกินไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็คือพี่เบนซ์เหมาะกับว่าวสายดันนะครับเพราะว่าพี่เบนซ์ชอบแบบ ดังๆสนั่นเอาแบบลั่นไปเลยนะครับเอาแบบว่าชาวบ้าน เขาไม่ชอบนะครับก็คือไอ้ตัวนี้แหละนะครับ วัยรุ่นเขาชอบกันนะครับแต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่จะไม่ชอบนะครับผม ตอนนี้พ่อตาก็ มาเอาวัวนะครับพี่เบนก็แอบหนีน้องอนิวนะครับซึ่งได้ตรงนี้นะครับผม ในการรีวิวนะครับเพราะว่าหนีน้องอนิวมานะครับมันเสียงดังนะครับพี่เบนก็เลยหนีมากว่าจะมาเจอตรงนี้ได้นะครับอันตรงนู้นก็เป็นบ้านพ่อตาพี่เบนเนาะนะครับ ถึงไหนแล้วนะครับ อยากฟังแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม หัวนะครับผมอย่าลืมนะครับ ไม่ได้บอกว่าอย่าลืมพี่เบนซ์ลืมบอกนะครับผม พี่เบนซ์ไม่ได้ทำระบบกันขาดแน่แล้วนะครับผมไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าอันนี้พี่เบนซ์มีระบบกันขาดในตัวนะครับใช้ได้ผล 100% นะครับ พี่เบนซ์ทำมาหลายอันแล้วนะครับแต่ว่า มันจะใช้ได้ไม่นานนะครับสมมุติว่าเราทำรอบนึงนะครับก็อยู่ได้ประมาณ 3-4 ครั้ง ก็คือนับไม่ได้นับแบบว่าเราทิ้งไว้นะนับก็คือเอาขึ้นกี่ครั้งแล้วนะครับก็ประมาณนั้นนะครับถ้าค้างคืนนะครับ เพราะว่าถ้านานๆไปเดี๋ยวมันก็จะขาดตามระยะเวลานะครับผม ใครวะ ก็จะประมาณนี้นะครับไอ้ที่พี่เบนซ์ใช้นะครับระบบกันขาดนะครับก็คือเคยบอกไปแล้วเดี๋ยวขอบอกอีกรอบนึงนะครับ พี่เบนซ์ใช้กาวนะครับผมกาวติดว่าวติดผ้าร่มเนาะ ทาไปเลยนะครับทาไปเลย มันก็จะเคลือบเหมือนเป็นเส้นที่ว่า ตอนแรกพี่เบนซ์มองดูแต่ว่า ดูไม่ออกว่าเขาใช้เชือกอะไรที่ไหนได้ก็เป็นเชือกไนล่อนปกตินะครับ ประมาณนี้นะครับตอนนี้ผู้คนอาจจะได้ยินเสียงน้องขอนข้าวนะครับก็มาดูด้วยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสองด้านเลยนะครับเป็นเชือกเบอร์9นะครับ เดี๋ยวพี่เบนซ์ให้พ่อตาเอาวัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะแกว่งนะครับกลัววัวมันตื่นนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะ วันนี้ก็มีลมนะครับก็มีลมเล็กน้อยก็อาจจะได้วิ่งอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวให้พ่อตาเอาว่าวไปก่อนเอาว่าวไปก่อน เอาวัวไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะแกว่งกันนะครับผมเดี๋ยวพี่เบนซ์ขอหยุดวิดีโอแป๊บนึงนะครับผม เอาละครับเมื่อกี้พี่เบนซ์ก็ถามพ่อตาดูแล้วนะครับก็คือ วัวไม่ตื่นนะครับผม เดี๋ยวพี่เบนซ์ก็จะแกว่งนะครับเอาเสียง แกว่งธรรมดาก่อนแล้วก็ แรงขึ้นไปนะครับเอาแบบ ลมปกตินะครับหรือว่า ลมปกตินั่นแหละแล้วก็ลมแรงนะครับผมสายดันมาดูกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมเรามาฟังกันเลยนะครับ พี่เบนซ์ก็เดี๋ยวลืมบอกอีกรอบนึง <laughs> ลืมบอกไปแล้วเดี๋ยวพี่เบนซ์ก็จะเอาแบบนี้ก่อนนะครับแกว่งธรรมดาแล้วก็ แกะที่ว่าถ่วงน้ำหนักหัวนะครับเอาออกนะครับแล้วมาดูความแตกต่างกันแล้วมันจะเป็นยังไงมันจะเพาะหรือเปล่านะครับมันจะเป็นยังไงนะครับมาฟังกันเลย เขาอยู่ใกล้แท้ เอาเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผม ลมแรงลมแรง ดูเหมือนว่ามันจะหนักหัวไปหน่อยนึงนะครับแต่ว่าพี่เบนซ์ถือว่าโอเคอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะออกกันนะครับ ถ้าเราฟังเสียงเบสดีๆเหมือนไม่มีนะครับ มันจะมีเสียงเบสอยู่ โอ้โหแกะยากครับทุกคน เอาออกประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับ ออกประมาณนี้เนาะ เรามาฟังกันดูนะครับ
ไอเบ็ดต้นยังไอเบ็ดต้นพระขนุกปะ นิ้ว นิ้วมันเดินมา ไอเบ็ดมันเดินมาเลยได้ไหมนะ
เสียงแบบนี้นะครับโอเคเลยนะครับเมื่อกี้หนักหัวเกินไปนะครับ มันก็มีเสียงเติร์ดขึ้นมาหน่อยนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวพี่เบนจะเอาออกหมดนะครับ เรามาดูกันนะครับฟังความแตกต่างระหว่าง ใส่หัวกับไม่ใส่หัวนะครับ แล้วมันก็มีผล กับคันสนูว่าวด้วยนะครับผม บางทีเราหาเสียงอะไรก็ไม่เจอนะครับปรับที่คันสนูด้วยนะครับผม พี่เบนซ์แกะออกหมดเลยนะครับ หาเสียงนะครับไม่ใช่ว่าจะเอาตรงหัว อย่างเดียวนะครับดูคันที่เรา เหลาไม้นะครับมันอ่อนเกินไปหรือเปล่านะครับมันแข็งเกินไปไหมนะครับต้องดูด้วยนะครับ แกะได้ประมาณนี้นะครับมันก็เกือบหมดแล้วนะครับ โอ้โหขนาดนี้น้องอนิวมันก็ยังตามมาอยู่ดีนะครับ
เบน
เดี๋ยวพี่เบนจะมาทดลองอีกนะครับเอาออกหมดแล้วนะครับผม
พี่เบนขอนะเซนเนี่ย
ครับเอาเลยเอาเลย
พี่เบนหาไม้ให้หน่อยนะ
เอาออกก่อนเดี๋ยวพี่เบนรีวิวก่อนนะครับ
ขอรีวิวนะพี่เบน หายใจไอเบนไอเบน เดี๋ยวอ่อยเขาฟังอ่อยเขาสีดา
อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสายลั่นนะครับสายลั่นก็คือหัวนี่เหมาะกับการวิ่ง ว่าวแบบ ลมเบานะครับหรือว่าสายอ่อนนะครับ ถ้าพอเวลาเราแกว่งเร็วๆหรือว่าว่าวมันขึ้นแรงๆนะครับ สายแข็งนะครับก็ ไม่เหมาะนะครับก็คือไม่มีผลเลยที่พี่เบนซ์ฟังนะครับ ทุกคนหรือว่าเพื่อนๆฟังแล้วเป็นยังไงครับต่างกันหรือเปล่านะครับ
พี่เบน
ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับผมอ่ะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย